ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พี่น้อง ยี่สิบสอง ตุลาคมพี่น้อง เออวันนี้ก็ <coughs> ครบหนึ่งเดือนเต็มพี่น้อง ครบหนึ่งเดือนเต็มนะสำหรับการตัดใบข้าว แปลงนี้แหละ ตัดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เพราะว่ามันแล้ง มันไม่มีน้ำ น้ำมันมาช้า น้ำมันมาล่า ผมก็เลยทำการตัด ก็ <coughs> วันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนเต็มเนาะ ก็เหมือนเดิมพี่น้อง กระท่อมผม วันที่ ยี่สิบสอง กันยา น้ำไม่มี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยา น้ำไม่มี น้ำมาวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม มาแหละ ฝนตกพอดี ผมตัดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนพี่น้อง คือใครที่ดู ติดตามผมมาตั้งแต่แรกก็คงจะรู้เนาะว่า แปลงเนี้ยมันรกพี่น้อง มันหก ก็คือบำรุงแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง เลย ผมตัดวันที่ ยี่สิบสอง อันนี้เขาก็ใส่ปุ๋ยวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนพี่น้องดูสภาพ ต่างกันไหมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ้งฮวงข้าว ให้ดูรวงข้าว ดูรวงข้าวพี่น้อง เบิ้งฮวงข้าวพี่น้อง แปลงนาตัด อันนี้รวงข้าว ตัด อันนี้รวงข้าว ไม่ได้ตัด รวงข้าวไม่ได้ตัดพี่น้อง อันนี้คือรวงข้าวไม่ได้ตัด ฝั่งนี้ แปลงนาข้าวตัด นี่ <coughs> ดูก็ ไม่แตกต่างกันพี่น้องเออบ่แตกต่างกัน อืม คือมันพอข้าวมันเริ่มถอดฮวงแล้วนี่ มันเริ่มพี่น้องมันเริ่มเห็นลักษณะข้าวลักษณะรวงข้าวนี่ เนี่ย <coughs> เนี่ย เบื้องแล้วนี่ผมว่า ฝั่งที่ ตัดใบเนี่ย รวงเนี่ยอาจจะ อาจจะเล็กกว่านิดหนึ่งพี่น้อง เออแต่ดูผิวเผินนี่มันก็ <coughs> มันก็ไม่ต่างกันนะพี่น้องเออคือที่ต่างกันเห็นชัดเจนมันมันคือ แปลงที่ตัดใบเนี่ย ต้นข้าวมันจะเตี้ยกว่าเออ ส่วนฝั่งเนี้ยต้นข้าวมันจะสูงกว่า เออแล้วแล้วฝั่งนี้นี่ ฮวงมันสี ดกกว่าจักหน่อยพี่น้องดกกว่าจักนิดนึง เออแต่ก็ไม่ต่างกันมากพี่น้องไม่ต่างกันมากเออแต่ที่ต่างกันนี่ ได้ความสะอาดพี่น้องได้ความสะอาดเออแล้วก็ข้าว ฝั่งที่ตัดใบนี่ขึ้นเสมอกันได้ความสะอาดเออเม็ดก็ ไม่ไม่มียอดขาวปนพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาว่า ไอ้รอดูเดี๋ยวมันจะเป็นยอดขาวมันจะตายรวงก็บ่เป็นพี่น้องไม่เห็นไม่เห็นพี่น้องเออขึ้นปกติแล้วก็ขึ้นสวยด้วย ส่วนฝั่งที่ไม่ตัดเนี่ย เบิงพี่น้อง รวงข้าว <coughs> เดี๋ยวให้ดูรวงข้าวอีกฝั่งนี้ นี่ฮวงข้าวพี่น้อง พี่น้องว่าใหญ่บ่ อืมอันนี้ไม่ได้ตัด ฝั่งนี้ตัด พี่น้องว่าใหญ่บ่ ผมว่าพอๆกันนะเออพอๆกันเออที่แตกต่างก็คือที่ สมมติว่าฝั่งนี้ได้ รวงหนึ่งได้สิบเมตร เออฝั่งนี้รวงหนึ่งได้ สิบสองเมตรสิบเอ็ดเมตรคือต่างกันนิดหน่อยพี่น้องเออแต่ที่ต่างกันอย่างแบบชัดเจนนี่คือ ความสะอาดพี่น้องข้าวที่ตัดใบนี่ มันสะอาดพี่น้องมันไม่มีสิ่งเจือปน เออแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดในข้าวมันจะเป็นสูงสูงต่ำต่ำเออเขามันจะเป็นสูงสูงต่ำต่ำเออแล้วก็มีหญ้ามีอะไรเจือปนอืม <coughs> อันนี้สำหรับตรงกลางนะอันนี้สำหรับตรงกลางคือมันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากพี่น้องเอออาจจะไม่เห็นความแตกต่างมากอืมอาจจะพอๆกันอืมตัดกับไม่ตัดเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตฝั่งนี้ สำหรับฝั่งนี้ข้างบนนี่ มันแปลงมันรกพี่น้องนามันรก เดี๋ยวสิให้เบิ่งความแตกต่างพี่น้องว่า ตัดใบข้าว ปลายเดือนกันยายนยี่สิบสองกันยายนนี่ มันจะแตกต่างกันแบบชัดเจนก็ตรงบริเวณที่ นาที่มันรกจริงๆพี่น้องนาที่มันรกจริงๆสำหรับ เอฟ ซี ที่บอกว่ามันล่าแล้วนะให้ฉีดยาเอาเนี่ย คือฉีดยาเอามันมันมันก็ มีผลน้อยพี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่า หญ้ามันไม่ตายหญ้ามันไม่ลงแล้วเพราะว่าหญ้ามันแก่แล้วเนาะ เพราะว่าตั้งแต่หว่านมา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจนกันยานะมันไม่เคยมีน้ำนะเพิ่งจะมีน้ำช่วงปลายเดือนกันยานะเห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยอันนี้ไม่ได้ตัดนะพี่น้อง ไม่ได้ตัดนี่จะเห็นข้าวเป็นปลอมปลแหลมเลยนะ แทบจะไม่มีข้าวเลยแหละมันส่วนมากมันจะไปทางหญ้าแบบเนี้ยอันนี้เขาฉีดยาเอาเออฉีดยาแล้วใส่ปุ๋ย เบิง <coughs> แทบจะไม่มีรวงข้าวอืมแต่สภาพนี้ที่ผมตัด เห็นป่ะ เห็นความแตกต่างไหมพี่น้อง เนี่ยฝั่งนี้ มีรวงข้าวเหลืองๆเข้ามาเลยเนี่ยเห็นป่ะ แต่ฝั่งนี้ มีแต่หญ้าพี่น้องเออเนี่ย ฝั่งนี้มันมีรวงข้าวเหลืองๆเข้ามาเลยนี่เห็นป่ะ มีแต่ฮวงข้าวนี่เห็นป่ะ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ตัด บำรุงเอาเออใส่ปุ๋ยเอาฉีดยาเอา ไม่ได้อะไรเลยพี่น้องไม่ได้อะไรเลย แต่ฝั่งนี้ผมตัด เห็นป่ะ เบิ่งฮวงข้าว เป็นไดพี่น้อง เออสรุปแล้วนี่ตัดดีกว่าไม่ตัดพี่น้องเออตัดดีกว่าไม่ตัดเออแล้วก็ ต้องตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นเออสำคัญน้ำสำคัญปุ๋ยจะต้องบำรุงให้ได้น้ำจะต้องไม่แห้งพี่น้องเพราะว่ามันตัดในระยะเวลาที่มัน กระชั้นชิดพี่น้องเออเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ผมก็สรุปคร่าวๆได้เลยว่า ตัดใบข้าวปลายเดือนกันยายนนี้ตัดได้พี่น้อง ตัดได้ อืมตัดได้ ตัดดีกว่าไม่ตัดพี่น้องถ้าไม่ตัดหรือว่าเราปล่อยทิ้งนี่มันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ตัดได้ตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะ ถ้าไม่จำเป็น ห้ามตัดเด็ดขาด เออถ้าไม่จำเป็นยังไงก็คือหญ้ามันนิดๆหน่อยๆเออหญ้ามันไม่ได้รกอะไรมากมายอันนั้นไม่ต้องตัดพี่น้องเออเพราะว่าถ้าตัดปุ๊บนี่ แนวใดนี่ มันส่งผลกระทบกับรวงข้าวแน่นอนพี่น้องเออเพราะว่าระยะเวลาสร้างใบสร้างลำต้นมันมีน้อย เออรวงมันก็อาจจะเล็ก เออรวงมันอาจจะเล็กพี่น้อง เออเพราะฉะนั้นนี่ ตัดก็ตัดได้อยู่อืมสำหรับใครที่บอกว่าอย่าตัดเลยอย่าตัดเลยมันจะไม่ได้ข้าวนะอันนั้นอย่าไปเชื่อพี่น้องอย่าไปเชื่อเออเนี่ยผมทำให้ดูแล้วนี่เห็นไหม ตัดวันที่ยี่สิบสองกันยายนอืม อันนี้ไม่ได้ตัดนี่เห็นไหมตัวไหนมันได้ข้าวกว่ากันล่ะ เออ เพราะฉะนั้นนี่ ย้ำอีกทีหนึ่ง ปลายเดือนกันยายน ตัดได้ เออตัดได้แต่ให้ตัดในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นจำเป็นยังไง ตั้งแต่หว่านมาน้ำไม่เคยมีแล้วก็หญ้ามันรกถ้าไม่ตัดนะมันจะไม่ได้เออแบบนั้นนะคือตัดเลยเออแต่ถ้า ข้าวมันไม่ได้รกอะไรมากมายเอออันนั้นนะอย่าตัด เออ <coughs> เพราะว่าตามหลักแล้วนะการตัดใบข้าวเนี่ยมันต้องตัดให้เสร็จภายในภายในเดือนสิงหาพี่น้องเออภายในเดือนสิงหาเออเข้าสู่เดือนกันยาแล้วนี่อย่าอย่าไปแตะต้องมันเออเพราะว่ามันจะส่งผลกับผลผลิต อืมแต่ถามว่าแล้วมันถ้ามันจำเป็นนะตัดได้ไหมตัดเลยถ้าจำเป็นตัดได้อืมในกรณีที่หญ้ารกสำคัญนี่หว่านปุ๋ยก่อน หว่านปุ๋ยเสร็จตัดทันทีพี่น้องเออ หว่านปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของมันบ่แม่นว่าตัดแล้วเราไปใส่ปุ๋ยนำหลังเด้ออย่าเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเดือนกันยาแล้วระยะเวลามันกระชั้นชิดเพราะนั้นเราต้องรีบทุกอย่างอืมอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เออเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆอืม ว่ามันเป็นยังไง จนถึงวันเก็บเกี่ยวหมดละพี่น้อง อืมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ